ก็ต้องกราบสวีดัสสวัสดีน้องๆเด็กไทย ทุกท่านทุกคนกัน
Chegou a hora,
ด้วยนะครับผมอ่ะนะครับวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับช่อง
solta o som.
brees Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่ในเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมนะอ่ะนะครับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกโค้ดปืนตัวนี้เลยนะก็จะเป็นโค้ดปืนนะครับ AWM หรือสไนเหลืองนั่นเองนะครับเป็นไอเทม rare เลยนะครับผมเป็นไอเทม rare เลยนะครับก็ก่อนจะไปแจกโค้ดกันนะครับก็อย่าลืมทำตามกติกานะครับก่อนรับโค้ดก่อนรับเพชรนั่นเองนะครับก็พี่มีกิจกรรมแจกเพชรด้วยนะครับก็คือถ้าคลิปนี้นะครับครบ หนึ่งพัน ไลค์ภายในวันนี้นะครับพี่แจกทันทีเลย หนึ่งพัน เพชรนะครับผมนะอ่านะครับผมก็ นะครับผม กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะครับแล้วก็คอมเมนต์ยูดีมันชื่อเฟซนะครับตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบห้ามรีแม้แต่วิเดียวนะครับเดี๋ยวไม่เข้าใจกติกานะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันเลยดีกว่าก็จะมีสองโค้ดด้วยกันเลยนะครับก็จะมีสองโค้ดด้วยกันก็จะเป็นโค้ดอ่า คูปอง Diamond Royale นะครับแล้วก็โค้ดกันบล็อกนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่พา เดี๋ยวพี่ขอเข้าเป็นในนี้ดีกว่านะครับในเว็บนะครับผมอ่ะก็จะเป็นอีกรหัสหนึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูเลยนะครับโค้ดแรกเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอใส่เป็นโค้ด Diamond Royale ก่อนเลยนะครับก็เป็นโค้ดที่ GM แจกนะครับผมจาก เพจนะครับ Free Fire Creator Thailand นะครับ GM ได้กล่าวไว้ว่านะครับถ้าครบ หนึ่งแสนไลค์นะครับอ่ะครบ หนึ่งแสนผู้ติดตามนะครับผม GM จะแจกแสนโค้ดก็คือโค้ดนะครับโค้ด Diamond Royale หนึ่งใบคนละหนึ่งใบเลยนะครับเรามากดใช้งานเลยนะครับนี่นะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับการจัดส่งไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตามนี้เลยนะครับผมอ่ะนะแล้วก็ในส่วนโค้ดต่อไปนะครับผมนะอ่ะเรามาดูโค้ดต่อไปกันเลยนะครับโค้ดต่อไปเนี่ยก็จะเป็นโค้ดกันบล็อกนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับอ่านี่เลยพี่ก็ใส่ไปแล้วนะครับก็ใส่ได้คนละครั้งเท่านั้นเองนะครับใส่ได้คนละครั้งเท่านั้นเองนะครับผมเนาะก็ใส่ได้รหัสละหนึ่งครั้งโอเคเนาะเข้าใจตรงกันนะครับก็แคปก็จดไว้ได้เลยนะหรือว่าใส่ใคร ใคร ใครที่ใส่แล้วนะครับก็ไม่ต้องใส่อีกนะครับใส่ได้ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับโอเคเราเข้าในเกมดีกว่านะครับผมโอเคนะครับผมก็
Chegou a hora, solta o som.
ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวพี่พามาอัปเดตกิจกรรมกันดีกว่านะครับก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่พามาดูกิจกรรมแรกกันเลยที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับผมอ่าก็จะเป็นกิจกรรมนี้เลยนะครับผมที่อ่าเป็นการล็อกอินแล้วก็เล่นนะครับผมประมาณนี้นะครับใส่ชุดตัวนี้เล่นนะครับแล้วก็ กิจกรรมอีกหนึ่งก็เป็นการเก็บโทเค็นนะครับผมการเก็บโทเค็นเตรียมปล้น ครั้งยิ่งใหญ่นะครับเป็นกิจจะลิ้นพันกัน การเก็บโทเค็นหน้ากากทรชนนะครับผมนี่เลยนะครับก็มีเอาตัวรอดสิบห้านาทีนะครับในหนึ่งเกมนะครับทำลายยานพาหนะหนึ่งครั้งนะครับหรือดึงเพื่อนสามครั้งนะครับเล่นโหมดปกติสามครั้งนะครับโหมดจัดลำดับสามครั้งนะครับผมแล้วก็ทำ damage เนี่ย หนึ่งพัน damage นะครับแล้วก็สังหารศัตรูห้าศัตรูนะครับผมแล้วก็ชนะ ในโหมด สี่ วี สี่ นะครับผมหนึ่งตานะครับก็ได้รับไปเลยโทเค็นแล้วก็ ตัวสัมภาระด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญไม่ว่าจะเป็นอ่านี่ด้วยนะครับเครื่องผลิตเงินนั่นเองนะครับตามนี้นะครับกิจกรรมนี้ก็จะหมดในวันที่สิบหก สิงเอ้ย สิบหกกันยายนนะครับแล้วก็นำมาแลกในช่องนี้นะครับก็จะเป็นโทเค็นแปดอันเนี่ยนะครับก็ทำครบนี่หมดนี้นะก็จะเป็นแปดอันนะครับนำมาแลกตรงนี้นะครับแปดอันรับเป็น skin สัตว์เลี้ยงนะครับรับเป็น skin สัตว์เลี้ยงตัวนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับผมนะอ่าตามนี้นะครับผมแลกฟรีๆถาวรกันไปเลยนะครับโอเคเนาะแล้วก็มีในส่วน Lucky Royale ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูเลยนี่นะครับผมก็ที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนี่นะครับผมนะอ่านี่สีสันสวยงามเลยนะครับก็เป็น ใช้หน้ากากพิมพ์เขียวเนี่ยนะครับพิมพ์เขียวสามอันแล้วก็หินแปลงร่างนะครับเจ็ดอันนะครับหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช่ อะไรวะ เดี๋ยวพี่พามาดูนะครับผมอ่ะก็น่าใช้ หนึ่งหรือสองอันนี้แหละพี่ก็จำไม่ได้นะครับเดี๋ยวกดเข้าไปดูใหม่ดีกว่า นะครับผมก็ใช้แรกอ่าเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะครับผมแลกไม่ได้โทเค็นไม่เพียงพอนะครับผมน่าใช้สามอันแหละแล้วก็นี้เจ็ดนะครับผมนะโอเคนะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็ในส่วน ตู้สุ่ม Lucky Royale นะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับก็จะมีในส่วนตัวละครแล้วก็เป็นกระเป๋านะครับมีเงินข้างในเลยนะครับผมอ่าแล้วก็นี่ที่มาใหม่เหมือนกันนะครับนี่นะครับผมก็จะเป็นในส่วนการหมุนนะครับผมหมุนเพื่อแลกของรางวัลนะครับก็ให้เลือกก่อนสองอย่างที่เราจะไม่เอานะครับสองอย่างที่เราจะไม่เอาก็เราก็เลือกออกนะครับแล้วก็หมุนครั้งแรกเนี่ยเก้าเพชรเลยนะหมุนครั้งแรกเก้าเพชรเลยครั้งต่อไปน่าจะสี่สิบเก้ามั้งพี่ก็จำไม่ได้นะครับก็กิจกรรมนี้เหลืออีกสิบเอ็ดวันนะก็เหลืออีกเยอะเลยสำหรับใครที่อยากได้เพชรฟรีๆนะครับอย่าลืมนะครับใครที่อยากได้เพชรฟรีๆอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เลยแล้วก็คอมเมนต์ยูดีมันชื่อเฟซนะครับผมนะอ่ะนะครับผมโอเคนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับแล้วก็นะครับในส่วนของแจกในวันนี้พี่บอกเลยว่าหลายอย่างมากนะครับผมอย่างแรกนะครับอย่างแรก พี่แจกนะครับพี่แจก หนึ่งพันหกสิบ เพชรไปฟรีเลยมูลค่าสามร้อยกว่าบาทเลยนะครับแจกฟรีๆหนึ่งคนเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่กดแชร์เยอะที่สุดแล้วก็ดูคลิปนี้จบนะครับใครรู้ตัวว่ากดแชร์เยอะที่สุดคอมเมนต์ยูดีเมนชิเฟซมาได้เลยเดี๋ยวพี่สุ่มแจกนั่นเองนะครับคนเดียวเท่านั้นนะครับผมนะอ่านะครับผมแล้วก็ในส่วนกิจกรรมอันอื่นนะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่ดูก่อนเนาะเดี๋ยวพี่ดูก่อนก็จะมีในส่วนนะครับผม ของแจกอีกอันนึง
Chegou a hora,
ที่พี่จะมาแจกนะก็จะเป็นในส่วน
solta o som.
อ่าตัวนี้เลยนะครับก็จะเป็นเซต เอล็อกนั่นเองเซตเอล็อกน้องๆหลายคนอยากได้แน่นอนนะพี่เห็นขอกันมาเยอะเลยนะครับก็จะเป็นตัวละครเอล็อกแจกกันฟรีๆเลยนะครับพี่แจกเป็นเพชรไปนะครับผม
Tá sentindo a energia?
นะ ก็ใช้เพชรซื้อเนี่ยประมาณน่าจะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวพี่แจกฟรีๆเลยสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะคอมเมนต์อยู่ดีเมนต์เฟซใต้คลิปนี้เลยนะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเนาะอ่ะแล้วก็ในส่วนอื่นก็จะแจกเป็นแพ็กเกจนะครับน้องๆอยากได้แพ็กเกจไหนคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับพี่แจกเพชรไปสุ่มฟรีๆเลยนะครับก็มีหลายแพ็กเกจเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ ท่าทางนะครับผมท่าทางก็มีเหมือนกันนะครับท่าทางก็มีเหมือนกันเนาะนี่เลยพี่แจกฟรีๆเลยนะครับสำหรับใครอยากคอมเมนต์ยูดีคอมเมนต์ชื่อเฟซไปได้เลยนะครับผมนะอ่ะอ่ะนะครับผมแล้วก็จะมาแจกในส่วนนะครับผมการส่งของขวัญกันด้วยนะครับการส่งของขวัญก็มีหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับการตัวรอเลเวลสี่นะครับกล่องสุ่ม skin ปืนซีรีส์นะครับผมก็จะแจกกันไปฟรีเลยนะครับอย่างละสามรางวัลกันไปเลยนะครับสำหรับคนที่ทำตามกติกาถูกต้องทุกอย่างแล้วก็ไม่รีแม้แต่วิเดียวนะครับย้ำว่าห้ามรีแม้แต่วิเดียวถ้าใครดูจบก็รอรับได้เลยนะครับผมนะอ่ะโอเค นะครับผมแล้วก็ถ้าทางเอล็อกที่ขาดไม่ได้พี่บอกเซอร์ไพรส์เลยเซอร์ไพรส์น้องๆเลยนะครับพี่แจกสองรางวัลกันไปเลยนะครับผมมูลค่าสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเลยทีเดียวนะครับพี่บอกเลยนะครับถือว่าแบบสายฟรีห้ามพลาดเลยนะครับพี่แจกฟรีนะครับแล้วก็ ถ้านะครับผม ถ้าช่องพี่นะครับครบอ่าสองหมื่น สองหมื่น subscribe นะครับพี่ก็จะมีแจกเพชรอีกเช่นเคยนะครับก็อย่าลืม ชวนเพื่อนๆนะครับมากดติดตามมากดกระดิ่งช่องพี่กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากเข้า clan พี่นะครับหรือว่าอยากมีพี่เป็นเพื่อนนะครับก็ add ยู ไอ ดี ตามนี้มาได้เลยนะครับผมก็จะเป็น เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด หก ศูนย์ หก สอง นะครับพี่ก็ มี clan นะครับเป็นหัวหน้า clan ของพี่เองเลยไม่มีอยู่กับใครทั้งสิ้นนะครับพี่ เป็น clan พี่เองเลยนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะครับก็จะอยู่ในไหนวะ อ่า อืมลืม <laughs> ไม่ไม่ได้เข้านานลืมนะครับ clan อ่ะไม่เป็นไรก็ถือว่า อ่ะในนี้หรือเปล่าอ่ะนี่นะครับผมพี่ก็เป็นหัวหน้า clan นะครับพี่ก็เป็นหัวหน้า clan เลยนะครับนี่นะครับผมนะสำหรับใครที่อยากเข้านะครับใครอยากที่ใครที่อยากเข้าทักหาพี่ได้เลยนะครับ แอด ยู ดี มาแล้วทักหาพี่ได้เลยนะครับพี่ก็เป็นนี่เลยเดี๋ยวพี่พาไป ทัวร์นาเมนต์เก็บบัตรสร้างห้องนะครับเดี๋ยวพี่พาไปเก็บหาบัตรสร้างห้องตามนี้เลยนะครับเห็นไหมก็จะมีนะครับสะสมแต้มนะครับเก็บพวกรางวัลอะไรต่างๆนะก็จะรับเป็นบัตรสร้างห้องนะครับเดี๋ยวพี่พาถ้า clan ใครอยากเข้า clan ทักมาเลยนะครับหรือว่าทาง Facebook พี่ก็ได้นะครับทักมาเลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมทำตามกติกากันด้วยนะครับคือติดติดตามกดกระดิ่งนะครับคอมเมนต์ยูเดียวเมนชื่อเฟซไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์นะครับยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกราบคำว่าสวัสดีครับจุ๊บๆ